บรรยายความรู้สร้างสุขวัยเกษียณด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ เพื่อให้สมาชิกได้รับความรู้ด้านการออม เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่วัยเกษียณ กองทุนสำรองเลี้ยงชีพองค์การเภสัชกรรมจึงได้จัดให้มีการบรรยายขึ้นค่ะ ในวันที่ 23 กรกฎาคม องค์การเภสัชกรรมโดยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ จัดให้มีการบรรยายความรู้ เรื่องสร้างสุขวัยเกษียณด้วยกองทุนสำรองเลี้ยงชีพขึ้น เพื่อให้สมาชิกได้รับความรู้ด้านการเงิน การลงทุนและการออมเงิน เตรียมความพร้อมเมื่อต้องถึงวัยเกษียณ โดยมีวิทยากรจากศูนย์ส่งเสริมการพัฒนาความรู้ตลาดทุน ตลาดหลักทรัพย์ เป็นวิทยากรบรรยาย การเตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นๆในการออมทรัพย์ ถือเป็นการวางรากฐานที่สำคัญในอนาคต ไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยใดก็สามารถทำได้นะคะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารความเคลื่อนไหวจากองค์การเภสัชกรรม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ